อ่ะนะครับวันนี้ก็สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะฮะของผมนะครับ ไอตัวนี้ก็ เพิ่งได้มานะครับแก้มแดงข้างหนึ่งแก้มขาวข้างหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็น เวียดนามนะครับ อันนี้ก็ซื้อมามาสองเดือนแล้วครับนี่หูขาวยังไม่หูแดงยังไม่งอกนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไอรอผมนะครับไอรอนะฮะไอรอนะครับส่วนอีกตัวนะครับผมผมมีห้าตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็ปัดขนอยู่นะครับวันนี้มันจะมาป้อนหนอนกันนะครับ ก็ ป้อนได้ทุกตัวแล้วนะครับบางตัวก็ต้องป้อนกับไม้นะครับตรงไม้นี่แต่ตัวนี้ก็ ป้อนอย่างนี้เลยนะฮะกินแล้วนะครับสงสัยจะอายกล้องนะฮะ อายกล้องอายกล้องครับเอาเร็ว เอานี่ก่อนก็ได้เอา เอาลูกเอา เอาเลยลูก ยับเลยยับเลย เร็วสิเออเห็นไหมครับ พรุ่งนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบสองอาทิตย์นะครับอาทิตย์แรกก็ ใช้ไม้นะครับใช้ไม้ป้อนก็กินแล้วนะครับกินแล้วนะครับนี่ก็ วิธีการเลี้ยงของผมก็ตั้งกับพื้นนะครับ ตั้งกับพื้นเวลาเดินไปเดินมาก็ตั้งกับพื้นนะครับ สายอายกล้องตอนนี้นะครับอายกล้องนะครับ เร็ว กินสิ อ่านะครับ อ่ะนะครับไอตัวนี้ต้องใช้ไม้นะครับต้องใช้ไม้ป้อนนะครับ แหมกินไปแล้วก็กินไปแล้วนะครับ พวกนี้อายกล้องนะครับอายกล้องเดี๋ยวตัวนี้ต้องเสียบเสียบก่อนนะฮะ นะครับ เสียบอย่างนี้นะครับเสียบอย่างนี้เดี๋ยวไอ้กินเอา ไอเฟดนะครับไอเฟด เร็ว อ่ะกินไปแล้วนะครับกินไปแล้ว โอเคนะครับกับผมนี่ตั้งกับพื้นนะครับ ตั้งกับพื้นนะครับ แล้วผมนี่อยู่กันสามคนสี่คนนะครับมีลูกบ่าวด้วยนะครับลูกบ่าวสองขวบครึ่งนะครับ ก็ไออาบน้ำบ่ายสามนะครับแล้วก็ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็ป้อนหนอนนะครับเด็กแรกก็ป้อนกับไม้ก่อนนะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับได้ป้อนกับไม้แน่นอนนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ